ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่องมิสกี้เมาส์กับคู่หูสุดเกรียนอย่างเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาเล่น Free Fire คือผมลืมอัดคลิปนะครับ ตอนนั้นนะครับ คือแบบลืมสนิทเลยนะ ส่วนคือตอนนั้นผมจะอัดคลิปนะครับ แต่ว่าคือลืมกดอัดนะครับ ถ่ายตั้งนานแล้วแต่ผมลืมอัดนะผมก็เลยมาอัด
Get too close and you might get burned.
เพื่อนผมปาทาโร่นะครับ เนี่ยครับเขากำลังหนึ่งหนึ่งกันอยู่นะถ้าเขาเสร็จแล้วเขาจะเชิญผมนะ เนี่ยมาดูเพื่อนผมนะครับ เขามีซองม่วงนะครับ เพื่อนเขาปาทาโร่เนี่ยเขาจะทำยังไงเขามีซองม่วงกับอันนี้ เขาเติมเกมนะครับ เนี่ยครับมีซองม่วงด้วย คือเขาเติมเกมนะ เนี่ยทุกคนดูนะ นี่ทุกคนดู นี่สนาม PVP 1-1 ผมก็ไม่รู้นะว่าใคร ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะแต่เขามาต่อยอย่างเนี้ยยิงหัวได้ไงอ่ะทุกคน โอ้โหเหมือนปาทาโร่เขาจะโกรธนะทุกคน ปาทาโร่เขาจะทำอะไร อ๋อทุกคนตอนนี้เราก็จะดูเพื่อนผมเล่นไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ผมจะมาอัดคลิปกับเพื่อนผมนะครับก็คือปาทาโร่เองนะทุกคนปาตาโร่หรือปาทาโร่นั่นเอง ปาตาโร่นะทุกคนปาตาโร่นะ ปาตาโร่ คนนี้เขาชื่อปาตาโร่นะ มาดูเพื่อนผมกันว่าเขาจะทำยังไง แต่เขาเป็นปาตาโร่ เขาจะสู้ เนี่ยครับคนนี้เขาเล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะ ผมบอกแล้วว่าเขาเล่นไม่ค่อยเก่ง เขาเล่นไม่เก่งนะ ตอน
Get too close and you might get burned. Get too close and you might get burned.
เดี๋ยว นะทุกคน ที่บักเดี๋ยวผมขอออก เฮ้ยไม่ต้องดีกว่านะทุกคน อ่ะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแรงใหญ่นะทุกคน
Get too close and you might get burned.
มาแล้ว ก็ วันนี้เล่นแรงใหญ่เลยนะ เล่นคนเดียวด้วย ผมกะว่าจะมาถ่ายคลิปกับปลาทาโร่นะครับแต่ว่า ปลาตาโลนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เขาไม่อยู่เอาทุกคนผมเปลี่ยนเซต
I never wanted to come to this place,
อะ ผมเอาหงอคงมา
but my choices were limited.
ดิ ผมไม่ได้เอาทัศยะมาสวยแล้วทุกคน ทำไงดีเนี่ย เซตก็เอาผิดสวยแล้วทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ตอนนี้ก็จะเป็นวัน ศุกร์นะ วันศุกร์ตอนนี้ผมก็ประมาณ
I will ensure the Yagami name lives on.
ถ่ายประมาณ8 โมงนะ ถ้าจะลงก็น่าจะลงตอนเที่ยงเพราะว่าก็ตัดเสร็จตอนเที่ยงนะ คือมันนานหน่อยนะครับ การตัด คือครับผมเป็นการลงแรงใหญ่ให้ทุกคนดูครั้งแรกครับ มาดูกันว่าแรงใหญ่หรือแรงแดงเนี่ย มาดูกันว่าผมเนี่ยจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ระดับสูงก็คือแบบเหมือนแรงแดงเลยเนี่ยทุกคน แรงแดงก็คือเหมือนเป็นพวกระดับสูงนะทุกคนแต่ว่า พวก สูงกันเท่าไหร่ แล้วก็ยิงสโคปหัวไปเลยสกาย คือปืนที่ผมเล่นนะมันเป็นปืนง่ายๆนะ แต่ซึ่งผมจะไม่แนะนำนะให้ใช้ซองชาร์จหรือเป็นซองอะไรก็ได้นะทุกคน ที่ผมบอกนะ ดู นี่นะทุกคนไอ้ปืนนี้นะสำคัญมาก ที่ผมบอกนะ เอาปืนเนี่ย นี่ ดูนี่ ไอ้นี่ก็สำคัญนะทุกคนไอ้สกาไอ้สกอร์หรือสกาเนี่ยทุกคนผมก็ไม่รู้จักชื่อมันหรอกนะแต่ผมก็เรียกไปนะ นี่ คือตอนนี้ผมก็ เก็บไปเรื่อยๆนะ ทุกคนตอนนี้ผมมีวงโคโน่ด้วย ตอนนี้ผมมีกระเป๋า3แล้วนะ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ Roblox ก็บอกมาได้นะ ผมทำได้เลยนะ คอนเทนต์เกี่ยวกับ Roblox
Double kill.
ผมอะทำได้อยู่แล้วนะ ซึ่งแค่ขอให้แค่ทุกคนคอมเมนต์คลิปนี้ แล้วก็กดหัวใจ แล้วก็กดติดตามนะ แล้วตอนนี้ YouTube ของผมก็จะ 30 แล้วนะ ถ้าผมปล่อยคลิปนี้ไป
Triple kill.
ถ้าผมปล่อยคลิปนี้ไปก็ 30 พอดีแล้วทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่ายอด sub เนี่ยมันขึ้นง่าย ตอนผมถ่าย Roblox เนี่ยยอด sub ขึ้นยากมาก คือผมก็งงเหมือนกันนะทุกคน ก็คือแบบ คือ Roblox เหมือนเขาไม่ได้รับการสนใจหรืออะไรหรือเปล่าทุกคน เหมือนว่า Roblox เนี่ยผมอะที่ผมถ่าย Roblox ก็คือผมเนี่ยก็จะมาแนะนำ map นี้มันเป็น map แนว RPG นะ คนคือผม
Quadra kill.
หรือว่าไม่ใช่ครั้งแรกนี่แหละ เพราะว่าผมก็เล่นเล่นเป็นหลายครั้งอยู่จนมาถึง rank แดงได้นะ คือผมไม่ได้ซื้อรหัสมานะ ก็แค่ถ้าแบบคนที่ปั้นเองนะทุกคนรหัสนี้คือเป็นรหัสที่ผมเล่นมานานมาก ซึ่งนะ Roblox ผมเหมือนกันที่ผมก็เล่นมาเป็นเกือบเกือบปีแล้วแหละ ซึ่งรหัสผมก็คือของก็ไม่ค่อย full skin ไม่ค่อย skin นะทุกคนไม่ค่อยมีหรืออะไรคน skin นะ ไม่ค่อยมี แล้วคือผมเนี่ยก็ทำ YouTube เนี่ยมาประมาณใครก็ไม่รู้นะผมก็ยอด sub เนี่ยมาสูง
Dominating.
ทำให้ยอด sub สูงที่สุดแล้วก็ทำให้แบบผู้ติดตามนะทุกคน คือแบบ คือทุกคนไม่ได้ คือทุกคนถ้าลองทำ YouTube นะทุกคน แล้วคือมาแบบมาลองทำเนี่ย ครั้งแรกอ่ะ คุณอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ แต่ว่าถ้าครั้งต่อไปไอ้ท่านผู้ชมอาจจะสำเร็จเพราะว่าถ้าเราทำ YouTube แล้วผู้ติดตามน้อย เราอย่าเพิ่งไปย่อท้อนะครับ เพราะว่าพวก เพราะว่าเรายังไม่เห็นผลลัพธ์นะทุกคน เราก็อย่าเพิ่งไปย่อท้อนะ เราก็อย่าไปย่อท้อสักเท่าไหร่นะทุกคน ถ้าเราย่อท้อเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถสู้ได้นะภายภาคต่อไปนะทุกคนผมเนี่ย คือผมบอกนะ อันนี้คือผมบอกนะสำหรับคนที่อยากทำ YouTube นะ
Unstoppable.
ใครเนี่ยอยากทำ YouTube ก็ ขอให้มัน สำเร็จขอให้มันเป็นไปได้ดีนะครับ ใครที่ทำ YouTube ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ช่วง โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่องผมนะ ช่องเพื่อนผมนะครับ ก็คือเติร์ดกับมิกกี้เมาส์กับคู่หูสุดเกรียนนะครับ ฝากไปติดตามด้วย ตอนนี้ผู้ติดตาม4คนแล้วนะทุกคน บอกเลยว่าดีแน่นอนครับ เขาเป็นเพื่อนผม ถึงเขาจะไม่ค่อยลงคลิปก็เถอะ แดนแป๊ดเลยนะทุกคน ถึงเขาจะไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมก็ พยายามจะลงคลิป ให้เขานะ พยายามแบบจะช่วยเขาดีที่สุดแล้ว พยายามจะช่วยเขาให้ดีที่สุด
Rampage.
เพราะว่าการที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ได้มันต้องใช้เวลา คือซึ่งผมก็ไม่ค่อย แบบ ตอนที่จะสำเร็จเนี่ยต้องสำเร็จที่ตัวเราเองว่าเราเนี่ยเราจะทำได้สำเร็จหรือว่าไม่นะ ซึ่งผมก็จะทำคลิปเนี่ยให้มาดูน่าดูกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ กระแสผู้ติดตามไม่ค่อยมี แต่ผมไม่ได้เรียกกระแสนะครับ คือช่วงนี้ครับ เพื่อนผมเนี่ยไม่ค่อยลงยูทูบเขาอาจจะโดนแบนได้นะ เพราะว่าเนี่ย ผม อย่างเช่นผมเนี่ย
Killing spree.
ลงคลิป2 วันเพื่อนผมเนี่ย1 เดือนครับ เขาจะลงสำหรับคนที่ติดตามเขานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ ขอ ให้เป็นกำลังใจนะครับ ถ้าทุกคนคิดจะสร้างช่องนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจได้ด้วยดีนะครับ แต่ถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นแบบสตรีมเมอร์ผมก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าทุกคนเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกผมมาได้นะ ผมจะทำให้หมดทุกอย่างเลย แต่สิ่งที่ผมบอกนะ คือต้องมีความตั้งใจถ้าจะทำ YouTube ถ้าไม่มีความตั้งใจจริงเนี่ยทำไม่ได้นะ เพราะว่าความตั้งใจเนี่ยมันอยู่ที่ใจนะทุกคน มันแบบ มันไม่ได้อยู่ที่ตัว คือมันจะอยู่ที่กับตัวเราเอง นะทุกคนเข้าใจไหม เอ๊ะ ไอ้ไหนที่มันยิงผมนะ เอาไม่มี สงสัยโดนยิงไปแล้วมั้งทุกคน เสียกระสุนนะเนี่ย โปรหรือเปล่าเนี่ยมันยิงทางฟ้าเนี่ย โอเคนะทุกคน นั่นผมก็จะ มาบอกว่าการที่ทำ YouTube นะ เพื่อนผมเนี่ยคือผู้ติดตามก็ไม่ได้เยอะ ยอดซับก็ไม่ได้เยอะ แต่ว่าเขาก็ขยันลงคลิปนะ
Killing spree!
ถ้าขยันเนี่ยเราอาจจะสำเร็จก็ได้นะ ตัวที่ผมใช้ก็คือฮายาโตะนะทุกคนนะ เฮ้ยทุกคนผมตาย คือผมหยิบปืนไม่ทัน ฮะทุกคน เมื่อกี้คือหยิบปืนไม่ทันจริงๆทุกคน งั้น คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ และขอให้สูญสลายไป ครับ บาย